เอาบ่ให้เนาะ สิชัน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้สิพามากิน <laughs> เสียงปากกะสิพามากินตำซั่วหัวหอยเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ข้าวโพด มาจ้า มากินนำกัน ผักเฮาก็มีผักสลัด แล้วก็ข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง มา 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 เอาเลย บ่าวพร
มาพี่น้องเอ้ย สภาพหากตื่นนอน
ปลุกเอา <laughs> โม เสียงปากเขาก็จะเป็นหยังล่ะ มันคือแหบเป็นเดือนแท้ เบิ่งพี่น้อง อ๋อ มากินนำกันเด้อ มา เพื่อนทางชาวยูทูบ ทางแฟนเพจเด้อจ้าพี่น้อง ฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศ ลาวเอาหมดเด้อ มื้อนี้ขอเปลี่ยนกินกับบ่าวพร เมื่อวานกินกับพ่อครัว
ตื่นมาก็ได้กินโลดพี่น้อง
เอาบ่ให้เนาะ จะจกในติ๊บอ่ะ เผ็ดแล้วบ่
เดี๋ยวนะ
ไม่เผ็ด จ้ะ มื้อนี้หันกินตำไปสองครกเลยพี่น้อง ครกที่สาม อะไร แต่บ่ได้อัดคลิปได้สองครกอะ กินซื่อๆ นี่ล่ะ ใช่ มันต้องสติ อ๋อ เอ๊ะ หกละ มือก็จะสั่น
มันคือเส้น
บ่แอนอนพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาจักโมงอะจ๊ะ 6 โมงอะ โอ้ย ม่วนจังได๋ คือหล่นหมดล่ะ ผักขมเนาะ
ข้าวโพดหวาน
โอ้ เดี๋ยวมา
บ่รู้
เผ็ดบ่ น่ะ
เริ่มเผ็ดแล้ว ตาแตก
เราบ่เผ็ดสักอะ มันก็ไป ตอนเพิ่นง่วงนอน <laughs> บ่เผ็ด
ตัวยับแบบว่า
ของเจ้าล่ะ จ้า ของบ่แอก็ไม่ได้หรอก
บางมื้อมันก็มีอย่างนะ
ปิดเสียงวะ หวานจ้ะ ฮะ มื้ออื่นเอาถังนี่แหละ ดังมาอยู่ แปก็นั่งทักเองก็ได้ โอ้ย พี่น้องมาช่วยดีกว่า เฮ้ย เอา
มันต้องช่วยแล้ว หอมลงแล้ว
เอิ้นพี่น้องเนาะ อย่างไรจะกินหัวหอย หัวหอยกับมักสลีนี่ น้ำมักสลีเนาะ บ่เอิ้นเอาข้าวโพด เจ้าเนาะ อยู่ในห้องทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ธรรมดา
ซามะปิ ไม่ธรรมดาเด้ หูก็อื้ออีก
หมดงาน
จะเช้ายัง <laughs> ยังอีก ยังอีก สดให้เบิด เว้าเยาะอีกที่ดอกนี่นะ
เอามันหมดพี่น้อง เสียดาย
ทีแรกว่าบ่อ่านแล้วล่ะ พ่อครัวก็จะด้านซื้อมาเนี่ย อิ่มยัง
พอละ
อ่ะ พี่น้อง เหลือแต่เครื่องเทศอันนี้ มะนาว มะนาวนี่แหละ เอา ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องไปติดตามทางยูทูบไอ้สาวในแหน่เด้อจ้ะ เอา กลับคำว่า สวัสดีค่ะ